จะรักษาฝ้าฮอร์โมนนะคะแบบไม่ทำร้ายผิวบนคือผิวบนเราดีอยู่แล้วนะให้ใช้ตัวนี้ฝ้าสุด2ฝ้าสุด2จะอ่อนกว่าตัวเอ็กตาฝ้าเราไม่ต้องไปทำร้ายผิวบนเราค่อยๆใส่ตัวนี้เข้าไป burn ไปทำลายฝ้าคือคนที่เห็นว่าเป็นฝ้าฮอร์โมนเทาๆอ่ะแสดงว่าลอยขึ้นมาบนผิวแล้วล่ะลอยขึ้นมาบนผิวเราก็เอาไป burn ฝ้านั้นก่อนหรือถ้าใครแบบว่าผิวบนดีมากๆเลยอ่ะโหนกแก้มผิวดีมากๆเลยใช้ตัวนี้ไปยาวๆเลยค่ะตัว Herbal White Herbal White 15 วันเลย15 วันไม่ต้องรีบฝ้าฮอร์โมนเขามาไม่รีบเราก็ไม่รีบเหมือนกันแต่ถ้าเรารีบเราค่อยหยอดตัวนี้ไปก่อนแบบดูแลผิวนะ แต่ฝ้าสุด2ที่สุขแนะนำคือ2ตัวนี้ใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะเอาที่สะดวกเลยใครอยากจะใช้ฝ้าสุด2ก็ได้แต่ฝ้าสุด2แรงกว่าตัว Herbal อ่อนกว่าแต่ทาให้ยาวกว่านะอาจจะ7วัน15วันแต่ถ้าคนเป็นฝ้าฮอร์โมนแล้วต้องการแบบเร่งรีบเลยใช้คู่นี้ทวินคู่ไปเลย ยิ่งสุขอธิบายแล้วนะถ้าใครฟังมาตั้งแต่แรกถามว่าฉันเป็นฝ้าทำไมต้องจ่ายคนเขียวให้ฉันด้วยฉันไม่ได้เป็นสิวทุกคนน่าจะต้องเป็นสิวหมดเพียงแต่ว่าเราจะมองเห็นชัดหรือไม่ชัดเพราะงั้นใช้โคนเขียวเพื่อเปิดทางนะคุณอาจจะมีสิวอุดตันสิวเซียนอะไรก็แล้วแต่ทาโคนเขียวควบคู่เปิดทางไปด้วย burn ผิวไปด้วย burn สิวไปด้วยอันนี้ก็ burn ฝ้าไปฝ้าฮอร์โมนที่อยู่ลึกๆก็ burn ไปทาไปนะคะ7วัน พอ7วันน่าจะแห้งมากเลยค่ะทุกคนนะคะน่าจะแห้งและเริ่มมีอาการคันยุบยิบยุบยิบนะคะและเริ่มแดงแล้วแดงแล้วถามว่าในไลฟ์เนี่ยเราต้องการลอกมากใช่ไหมคะพอใจไหมนะคะเอาให้แดงแบบพอใจเลยเอาที่หน้าเรารับไหวถ้าเราใช้มาแล้วมันยังอืดๆโอ๊ยเนี่ย7วันมาแล้วอืดๆเร่งตัวด้วยตัวนี้เลยค่ะ เอามาเสริมฤทธิ์กันเลยตัวนี้นี่สุกเป็นกล่องนะกล่องสีขาวแต่พอแกะออกมาแล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินเอามาเสริมฤทธิ์ช่วยกันเราอยากลอกเยอะนี่เราจะกลัวอะไรเราไม่กลัวอะไรแล้วบึมบัมเข้าไปเลยทาตัวนี้เข้าไปอีก7วันนะกลางวันฉันก็ทาตัวครีมฝ้ากลับมาเลิกงานฉันก็ทาตัวโคนเขียวสักชั่วโมงหนึ่งนะคะโคนเขียวเสร็จนะคะฉันก็ใช้ตัวผงเร่งสักชั่วโมงหนึ่งสลับสลับกันไปหรือถ้าวันหยุดจะใช้วนยังไงก็ได้ขอให้คุณใช้ให้ครบทั้ง3ตัวแบบไม่กลัวอาการใช้ยังไงก็ได้ให้หน้าเกิดอาการเป็นผื่นเฮอบวมแดงต้องผื่นแดงเท่าที่คุณรับไหวนะพอครบนะบางคนอาจจะครบ15วันพอครบ15วันก็ทำไมคะหน้าก็อิ่มสมุนไพรแล้วอาการสุดๆเขาก็จะเห่อบวมแดงแดงเยอะๆแดงเข้มๆเลยแล้วหลังจากนั้นนะคะหน้าอิ่มสมุนไพรเสร็จเขาก็จะลอกลอกเขาก็จะเปลี่ยนจากแดงเป็นคล้ำดำลอกเขาเกิดมาจากภายในใช่ไหมคะตอนนี้เรารักษาภายนอกคือคุณเห็นเป็นฝ้าดำแสดงว่าคุณเห็นจากภายนอกแล้วล่ะเพราะงั้นเวลาที่เห็นจากภายนอกก็รักษาจากภายนอกด้วยชุดนี้แบบลอกเยอะๆนะคะ นะคะหรือจะเป็นตัว Herbal White ก็ได้ตามที่คุณชอบ และ หลังจากรักษาแล้วหรือระหว่างรักษาแต่ยิ่งสุขแนะนำเป็นหลังรักษาดีกว่าเราจะได้เห็นชัดจริงๆว่าจันทร์สว่างรักษาได้หายจริงๆหลังจากรักษาหายแล้วให้คุณรักษาคู่ขนานให้คุณหา อาหารที่ปรับฮอร์โมนอย่างเช่นวัยทองอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นฝ้าฮอร์โมนแบบนี้ขึ้นมาง่ายแล้วขึ้นมาเร็วด้วยเพราะเขาหมดฮอร์โมนแล้วนะคะผิวแห้งอะไรแบบนี้ทำให้เซลล์ข้างในเสื่อมก็จะกลายเป็นดำใต้ผิวนะคะเพราะงั้นวิธีการรักษาฝ้าฮอร์โมนเราจะต้องรักษาคู่ขนานเป็นแล้วรักษาให้หายก่อนนะคะเพราะว่าจันทร์สว่างจะรักษาแต่ภายนอกเท่านั้นนะคะรักษาให้หายก่อนจากนั้นคุณก็หาอาหารที่ปรับสมดุลผิวก็คือควบคุมฮอร์โมนนั่นแหละพูดง่ายๆฮอร์โมนของเรานะไปกิน พวก การควบคุมฮอร์โมนไว้เพราะงั้นนะสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นภายนอกคุณจะไปโดนแดดก็ไม่ใช่โดนแดดก็ไม่ได้ทำให้เป็นฝ้าฮอร์โมนเพราะงั้นเขาไม่ได้เกิดจากปัจจัยภายนอกเราควบคุมไม่ได้นะใส่หมวกก็ไม่ได้หลบแดดก็ไม่ได้เพราะงั้นเราต้องดูแลภายในด้วยนะคะสำหรับเรื่องฝ้าฮอร์